ต่อจากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง ทางวิทยุกระจายเสียงรัฐสภาค่ะ นันประภัสเฉลิมสินหิรัญ รับหน้าที่ดำเนินรายการนะคะ เจอกันเป็นประจำวันอังคาร สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่ง กับเรื่องราวของคดีปกครองที่น่าสนใจค่ะ และช่วงแรกของรายการมีสารคดีสั้นไปรับฟังกันก่อนเลยค่ะ
เรื่องเล่าดีๆจากคดีปกครอง ตอนสละสิทธิ์ในบ้านพักยังมีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้าน คดีปกครองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางราชการได้จัดที่พักให้แก่นางแย้มข้าราชการท่านหนึ่ง โดยนางแย้มจับสลากเข้าพักอาศัยในบ้านพักราชการได้ แต่กลับสละสิทธิ์ไม่เข้าพักอาศัย แต่ได้ให้ข้าราชการอื่นเข้าอยู่แทน ส่วนนางแย้มได้ใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านตามเดิม แต่ได้เปลี่ยนเป็นนำหลักฐานการชำระค่าเช่าซื้อบ้านมาเบิกค่าเช่าบ้านแทน ต่อมากรมบัญชีกลางเห็นว่านางแย้มไม่มีสิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้าน นับตั้งแต่วันที่สละสิทธิ์จนถึงวันที่ถูกงดเบิกค่าเช่าบ้าน และต้องชดใช้เงินคืนแก่ทางราชการ นางแย้มจึงมาฟ้องต่อศาลปกครอง ศาลปกครองสูงสุดวินิจฉัยว่าการที่นางแย้มสละสิทธิ์การเข้าอยู่อาศัยในบ้านพักราชการไม่อาจถือว่าเป็นกรณีที่ได้จัดให้เข้าอยู่อาศัยในบ้านพักของทางราชการ แล้วไม่ยอมเข้าอยู่อาศัย ที่จะมีผลทำให้ขอเบิกค่าเช่าบ้านไม่ได้ ประกอบกับการที่นางแย้มจับสลากได้และสละสิทธิ์ให้รายอื่นได้รับสิทธินั้นไป แล้วมาใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้าน ก็มิได้แตกต่างกันกับการที่นางแย้มเข้าพักอาศัยในที่พักนั้น เพราะจะมีผลทำให้ผู้ที่เข้าพักอาศัยแทนขอใช้สิทธิ์เบิกค่าเช่าบ้านเช่นกัน การที่นางแย้มไม่เข้าพักอาศัยในที่พักที่จัดให้ จึงมิได้ทำให้ราชการเสียหาย ไม่อาจตัดสิทธิ์ในการเบิกค่าเช่าบ้านของนางแย้มได้ แม้ต่อมานางแย้มได้เปลี่ยนเป็นการนำหลักฐานการชำระค่าเช่าซื้อมาเบิกแทนการเบิกค่าเช่าบ้าน ก็ถือว่าเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับค่าเช่าบ้าน การเพิกถอนคำสั่งอนุมัติให้เบิกค่าเช่าบ้าน จึงไม่ชอบด้วยกฎหมายและเจตนารมณ์ของทางราชการ ที่จะช่วยเหลือข้าราชการที่ได้รับความเดือดร้อน เรื่องที่อยู่อาศัยอันเนื่องมาจากทางราชการเป็นเหตุ ทั้งยังสนับสนุนให้ข้าราชการได้มีบ้านอยู่อาศัยเป็นของตนเอง โดยให้ข้าราชการที่ได้รับอนุญาตสามารถนำหลักฐานการชำระค่าเช่าซื้อ หรือค่าผ่อนชำระค่าเช่าซื้อ หรือค่าผ่อนชำระเงินกู้ มาเบิกค่าเช่าบ้านในท้องที่ใหม่ได้ ดังนั้นคำสั่งให้คืนเงินค่าเช่าบ้านจึงไม่ชอบด้วยกฎหมาย พิพากษาให้เพิกถอนคำสั่งที่สั่งให้ระงับการเบิกค่าเช่าบ้านดังกล่าว โดยให้มีผลย้อนหลังไปถึงวันที่ถูกระงับ ศาลปกครองของประชาชน ดับเบิลยู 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 ดอท แอดมินคอร์ท ดอท จีโอ ดอท ทีเอช
ขณะนี้ท่านผู้ฟังกำลังรับฟังรายการ สามสิบ นาทีคดีปกครอง
และยังอยู่เป็นเพื่อนกันกับ สามสิบ นาทีคดีปกครองกับฝนนันประภัสเฉลิมสินหิรัญค่ะ คุณผู้ฟังคะ เรื่องราวของคดีปกครองนี้มีหลากหลายแบบจริงๆนะคะ อย่างเรื่องของการสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านก็เกี่ยวข้องกับคดีปกครองได้นะคะ เพราะว่า อ่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าจริงๆแล้วคนที่จะสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็จะต้องมีการศึกษาว่าคุณสมบัติของการเป็นผู้ใหญ่บ้านจะต้องเป็นยังไง คุณสมบัติของผู้สมัครต้องเป็นยังไง แล้ว แล้วจะต้องมีลักษณะอะไรที่มันแบบไม่ ไม่เข้าข่ายลักษณะต้องห้าม เพราะว่ามันมีกฎกติกามารยาทในการกำหนดเรื่องราวของคุณสมบัติแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่คุณอยู่ในที่ที่นั้นมานานแค่ไหน ระยะเวลามากน้อยแค่ไหน เขา เขาอยากให้คนที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆน่ะเข้าคนที่เข้าใจในพื้นที่เนี่ยมาแก้ไขปัญหาของลูกบ้าน เพราะว่าจะได้เข้าใจแล้วก็ประสานงานกับคนในหมู่บ้านได้อย่างดี ตัวอย่างของกรณีศึกษาที่เราหยิบยกจะมาคุยกันในวันนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นกรณีเกี่ยวกับการพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องของคุณสมบัติ การมีถิ่นที่อยู่ในหมู่บ้านนะคะ ซึ่งก็ ก็พบปัญหาว่าผู้สมัครที่มีบ้านที่พักอาศัยสลับกันไปมาระหว่างหมู่บ้านที่ตัวเองสมัครกับหมู่บ้านอื่นเนี่ย ตกลงเขาจะอยู่ตรงไหนกันแน่ และตกลงเขา เขาสมัครได้ไหม รายละเอียดเป็นอย่างไรวันนี้เราจะคุยกับวิทยากรจากสำนักงานศาลปกครอง ดอกเตอร์ภัคเดชคมสันอยู่กับเราค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณประภัสและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ
โอ้นี่ขนาดเป็นแค่คดีเรื่องของผู้ใหญ่บ้านนะคะ อยู่คนละหมู่บ้านก็ ก็สมัครลำบากละ เรื่องราวเป็นยังไงคะเนี่ย
ครับมูลเหตุของคดีนี้มีอยู่ว่าเดิมทีผู้ฟ้องคดีเนี่ยอาศัยอยู่ในหมู่ที่ห้าครับต่อมาก็ย้ายทะเบียนบ้านมาอยู่หมู่ที่สิบสามโดยมีชื่ออยู่ในฐานะเจ้าบ้านครับจากนั้นในอำเภอได้ประกาศให้มีการเลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสามผู้ฟ้องคดีก็ลงสมัครรับเลือกผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสามที่ตนย้ายทะเบียนมานะครับโดยเป็นผู้สมัครหมายเลขหนึ่งแล้วก็มีอีกคนหนึ่งเป็นผู้สมัครหมายเลขสองครับ ทีนี้ก็มีการทักท้วงขึ้นมาว่าผู้ฟ้องคดีน่าจะขาดคุณสมบัติในการสมัคร เพราะอะไรครับ เพราะว่า เขามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหมู่ที่สิบสาม แต่พักอาศัยจริงอยู่กับภรรยาในพื้นที่หมู่ที่ห้า ก็เลยถือว่ามีถิ่นที่อยู่ไม่ตรงกับทะเบียนบ้านครับ เรื่องนี้จึงเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านครับคุณณัฐพัฒน์
ค่ะ การตรวจสอบเบื้องต้นเกี่ยวกับคุณสมบัติตรงนี้ออกมาเป็นยังไงคะ
คณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติได้รับฟังพยานบุคคลซึ่งให้ถ้อยคำสอดคล้องต้องกันครับว่า ผู้ฟ้องคดีและภรรยาเนี่ยประกอบอาชีพทำนาในเขตหมู่ที่สิบสาม และมีชื่อในทะเบียนบ้านหมู่ที่สิบสาม มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบันครับ แต่ว่าเขาได้พักอาศัยหลับนอนอยู่ที่หมู่ที่ห้ามาโดยตลอดเพื่อดูแลมารดาที่ป่วยอยู่ครับ ส่วนบ้านในหมู่ที่สิบสามผู้ฟ้องคดีได้ให้พี่สาวพักอาศัยพร้อมกับครอบครัวนะครับ และผู้ฟ้องคดีก็เคยเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลมาก่อน แล้วลาออกเพื่อสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสามครับ โดยในช่วงเช้าของทุกวันผู้ฟ้องคดีก็จะมาเปิดระบบน้ำประปาหมู่บ้านหมู่ที่สิบสาม และเมื่อมีเหตุขัดข้องชาวบ้านก็จะไปตามผู้ฟ้องคดีให้มาช่วยแก้ไขครับ จากข้อเท็จจริงที่ว่ามานี้ครับคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติจึงเห็นว่าการที่ผู้ฟ้องคดีกินอยู่หลับนอนที่บ้านในหมู่ที่ห้าเป็นประจำแม้จะมีชื่อในทะเบียนบ้านอยู่หมู่ที่สิบสาม และพักอาศัยเพื่อทำนาเป็นบางครั้งบางคราวก็ตามครับ ย่อมถือไม่ได้ว่าผู้ฟ้องคดีมีภูมิลำเนาหรือมีถิ่นที่อยู่เป็นประจำในหมู่ที่สิบสามนะครับ ผู้ฟ้องคดีจึงถือเป็นผู้ขาดคุณสมบัติตามกฎหมายครับ เมื่อในอำเภอพิจารณามติดังกล่าวแล้วก็เห็นชอบด้วยจึงแจ้งผู้ฟ้องคดีว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ พร้อมกับประกาศรายชื่อคนที่มีคุณสมบัติก็คือเหลือผู้สมัครหมายเลขสองเพียงคนเดียวครับ แน่นอนผู้ฟ้องคดีย่อมไม่เห็นด้วยก็เลยอุทธรณ์คำสั่งที่ให้ตนเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ แต่ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจารณาแล้วก็ไม่เห็นด้วยกับคำอุทธรณ์จึงมีมติให้ยกอุทธรณ์ ผู้ฟ้องคดีก็เลยยื่นฟ้องผู้ว่าราชการจังหวัดและนายอำเภอเป็นผู้ถูกฟ้องคดีที่หนึ่ง และผู้ถูกฟ้องคดีที่สองตามลำดับครับ เพื่อขอให้ศาลปกครองเพิกถอนคำสั่งของนายอำเภอและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของผู้ว่าครับคุณณัฐพัฒน์
เรื่องของถิ่นที่อยู่ประจำเนี่ยจริงๆแล้ว ว่าไปมันก็พูดยากเหมือนกันนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็อยู่ทั้งสองแห่งเลยมันก็คืออยู่ในเขตพื้นที่ที่มันไม่ได้ไกลกันมากมายนะคะคราวนี้มันต้องอ้างอิงในส่วนของข้อกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการที่คนจะสมัครเป็นผู้ใหญ่บ้านถูกต้องไหมคะว่าข้อกฎหมายเนี่ยเขากำหนดไว้ว่ายังไง
ครับ ข้อกฎหมายสำคัญที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ก็คือพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ พระพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด มาตรา สิบสอง ครับ ซึ่งบัญญัติว่า ผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่กฎหมายกำหนด ซึ่งหนึ่งในนั้นครับจะต้องมีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นประจำ และมีชื่อในทะเบียนบ้านตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร์ในหมู่บ้านนั้นติดต่อกันมาแล้ว ไม่น้อยกว่าสองปีจนถึงวันเลือก และเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพเป็นหลักฐานครับ แล้วก็ยังมีพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎร์พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ มาตรา ยี่สิบเก้า ด้วยครับ ได้บัญญัติว่าผู้ใดมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านใด ให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าผู้นั้นอยู่และมีภูมิลำเนาอยู่ณที่นั้นครับ แล้วก็นอกจากนี้ครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็มีบทบัญญัติที่เกี่ยวข้องอยู่สามมาตราครับ มาตรา สามสิบเจ็ด บัญญัติว่า ภูมิลำเนาของบุคคลธรรมดาได้แก่ถิ่นอันบุคคลนั้นมีสถานที่อยู่เป็นแหล่งสำคัญ มาตรา สามสิบแปด บัญญัติว่าถ้าบุคคลธรรมดามีถิ่นที่อยู่หลายแห่งซึ่งอยู่สับเปลี่ยนกันไป หรือมีหลักแหล่งที่ทำการงานเป็นปกติหลายแห่ง ให้ถือเอาแห่งใดแห่งหนึ่งเป็นภูมิลำเนาของบุคคลนั้น และอีกมาตราหนึ่งครับคือมาตรา สี่สิบเอ็ด บัญญัติว่า ภูมิลำเนาย่อมเปลี่ยนไปด้วยการย้ายถิ่นที่อยู่ พร้อมด้วยเจตนาปรากฏชัดแจ้งว่าจะเปลี่ยนภูมิลำเนาครับ จากบทบัญญัติของกฎหมายที่ว่ามาเนี่ยนะครับศาลปกครองสูงสุดพิจารณาแล้วเห็นว่า ผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านจะต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ครับ โดยในส่วนคุณสมบัติของการมีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่ในหมู่บ้านนั้นเนี่ยได้บัญญัติไว้ในมาตรา สิบสอง อนุ สาม ครับ ก็คือผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านต้องมีคุณสมบัติครบทั้งสามประการประกอบกันดังนี้นะครับ ประการแรกมีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นประจำ ประการที่สองมีชื่อในทะเบียนบ้านตามกฎหมายว่าด้วยการทะเบียนราษฎร์ในหมู่บ้านนั้นติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่าสองปี จนถึงวันเลือกผู้ใหญ่บ้าน และประการที่สามครับเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพเป็นหลักฐานครับคุณณภัทร
คราวนี้พอศาลได้พิจารณาตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้ว ทางศาลมีการให้ความเห็นยังไงคะ
ศาลท่านเห็นอย่างนี้ครับว่าการที่จะพิจารณาว่าผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านมีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นประจำในหมู่บ้านนั้นๆหรือไม่เนี่ย จะต้องคำนึงถึงข้อเท็จจริงตลอดจนพฤติการในการดำรงชีวิตของผู้นั้น ตามความเป็นจริงเป็นรายกรณีไปครับ แล้วก็บุคคลคนหนึ่งเนี่ยอาจมีถิ่นที่อยู่หลายแห่งก็ได้นะครับซึ่งกฎหมายกำหนดให้ถือเอาแห่งใดแห่งหนึ่งเป็นภูมิลำเนาของบุคคลนั้นครับ ทีนี้ถ้าถามว่าข้อกำหนดเกี่ยวกับภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นประจำของผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านนั้นเนี่ย มีเจตนามีเจตนารมณ์ไปเพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อที่จะให้บุคคลที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านนั้น นอกจากจะต้องได้รับการยอมรับจากคนในหมู่บ้านแล้ว ก็ยังควรที่จะต้องเป็นคนในหมู่บ้านที่มีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นประจำในหมู่บ้านนั้นด้วยครับ และได้อยู่อาศัยในหมู่บ้านนั้นติดต่อมาแล้วระยะเวลาหนึ่งตามที่กฎหมายกำหนดนะครับ เนื่องจากผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นผู้ปกครองท้องที่ ย่อมจะต้องรู้จักพื้นที่และบุคคลที่เป็นลูกบ้านเป็นอย่างดีครับ จะต้องเข้าใจบริบทและสภาพปัญหาต่างๆในหมู่บ้าน เพื่อให้การปฏิบัติหน้าที่ของผู้ใหญ่บ้าน ในการดูแลทุกสุขของราษฎรเป็นไปด้วยดีครับ แล้วก็สามารถแก้ไขปัญหาประสานความร่วมมือกับหน่วยงานและภาคส่วนต่างๆตรวจตราสอดส่องดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยภายในหมู่บ้านให้เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพครับ
แล้วกรณีของผู้ฟ้องคดีล่ะคะ อันนี้ถือว่าเขามีภูมิลำเนาอยู่ในหมู่บ้านไหนอะคะ
ครับแม้ข้อเท็จจริงในคดีนี้จะรับฟังได้ว่าผู้ฟ้องคดีพักอาศัยหลับนอนในพื้นที่หมู่ที่ห้ากับภรรยาเพื่อดูแลมารดาที่ป่วย ไม่ได้พักอาศัยหลับนอนในพื้นที่หมู่ที่สิบสามที่เขาลงสมัครผู้ใหญ่บ้านนะครับ เพราะได้ยกให้พี่สาวอยู่อาศัยพร้อมกับครอบครัวก็ตาม แต่ผู้ฟ้องคดีก็ยังคงเป็นเจ้าบ้านและมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหมู่ที่สิบสามในฐานะเจ้าบ้านครับ มีชื่อเป็นผู้ขอใช้ไฟฟ้าด้วย แล้วก็เห็นว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะย้ายภูมิลำเนาออกจากบ้านในหมู่ที่สิบสามแต่อย่างใดครับ ประกอบกับจากการใช้ชีวิตรวมทั้งประวัติต่างๆของผู้ฟ้องคดีเนี่ย ปรากฏว่าผู้ฟ้องคดีเขาเคยเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่สิบสามมาแล้วนะครับ แล้วก็ลาออกเพื่อจะมาสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสามในครั้งนี้ครับ นอกจากนี้ผู้ฟ้องคดียังเป็นผู้ดูแลระบบน้ำประปาหมู่บ้านหมู่ที่สิบสามอีกด้วย โดยในช่วงเช้าของทุกวัน ผู้ฟ้องคดีก็จะมาเปิดระบบน้ำประปาหมู่บ้าน และพอมีเหตุขัดข้องชาวบ้านก็จะไปตามให้เขามาช่วยแก้ไขครับ อีกทั้งผู้ฟ้องคดีและภรรยาประกอบอาชีพทำนาในพื้นที่หมู่ที่สิบสามมาโดยตลอดเลยนะครับ กรณีนี้จึงต้องถือว่าผู้ฟ้องคดีมีถิ่นที่อยู่เป็นประจำในหมู่บ้านหมู่ที่สิบสามแล้วครับ และยังเห็นว่าหมู่ที่สิบสามและหมู่ที่สิบห้าเนี่ยก็มีพื้นที่ใกล้ชิดติดกัน ห่างกันเพียงหนึ่งกิโลเมตรเองครับ ใช้ระยะเวลาเดินทางเพียงแค่ห้านาทีก็ถึงละ โดยได้มีการแยกหมู่บ้านหมู่ที่สิบสามออกมาจากหมู่ที่ห้าซึ่งเดิมเป็นหมู่บ้านเดียวกันครับ ก็เลยแสดงให้เห็นว่าบ้านทั้งสองหลังของผู้ฟ้องคดีไม่ได้อยู่ห่างไกลกันมากนะครับสามารถเดินทางติดต่อกันได้โดยสะดวกครับ ผู้ฟ้องคดีจึงถือเป็นผู้มีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นประจำทั้งสองหมู่บ้าน ที่ถือได้ว่าเป็นผู้มีถิ่นที่อยู่หลายแห่งซึ่งอยู่สับเปลี่ยนกันไปครับ โดยกฎหมายให้ถือเอาแห่งใดแห่งหนึ่งเป็นภูมิลำเนาก็ได้นะครับ ทางนี้ตามในมาตรา สามสิบแปด แห่งประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ครับคุณนันประภัส
คราวนี้เมื่อมีภูมิลำเนาอยู่เป็นประจำทั้งสองหมู่บ้าน อันนี้ก็น่าจะกลายเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติที่สามารถสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วหรือเปล่าคะ
คือในการพิจารณาคุณสมบัติของผู้ที่จะได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านตามมาตรา สิบสอง แห่งพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่เนี่ยนะครับ เมื่อบทบัญญัตินี้เป็นบทบัญญัติที่จำกัดสิทธิของบุคคล การพิจารณาจึงต้องให้ได้ความโดยชัดแจ้งและรอบคอบครับ ว่าผู้ฟ้องคดีไม่มีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นประจำในพื้นที่หมู่ที่ สิบสาม โดยปราศจากข้อสงสัยซะก่อนนะครับ จึงจะวินิจฉัยได้ว่าผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านหรือไม่ ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการคุ้มครองสิทธิของบุคคลครับ เมื่อผู้ฟ้องคดีมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหมู่ที่ สิบสาม นับจนถึงปัจจุบันติดต่อกันมาแล้วไม่น้อยกว่า สอง ปี จนถึงวันเลือกผู้ใหญ่บ้านนะครับ และผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ที่ประกอบอาชีพเป็นหลักฐาน ผู้ฟ้องคดีจึงมีคุณสมบัติครบทั้งสามประการตามมาตรา สิบสอง อนุ สาม แห่งพระราชบัญญัติลักษณะปกครองท้องที่ และไม่ขาดคุณสมบัติที่จะได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ดังนั้นการที่นายอำเภอมีหนังสือแจ้งผู้ฟ้องคดีว่าเป็นผู้ขาดคุณสมบัติรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน ย่อมขัดต่อข้อเท็จจริงตลอดจนพฤติการในการดำรงชีวิตของผู้ฟ้องคดี และไม่เป็นธรรมต่อผู้ฟ้องคดีครับ การพิจารณาคุณสมบัติรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านดังกล่าวจึงไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ และการที่ผู้ว่าราชการจังหวัดมีมติยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีโดยอาศัยข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย และเหตุผลอย่างเดียวกัน จึงเป็นการพิจารณาอุทธรณ์ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเช่นเดียวกันครับ คดีนี้ศาลปกครองสูงสุดจึงพิพากษายืนตามศาลปกครองชั้นต้นที่ให้เพิกถอนคำสั่งของนายอำเภอ ที่แจ้งว่าผู้ฟ้องคดีเป็นผู้ขาดคุณสมบัติในการสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ รวมทั้งเพิกถอนคำวินิจฉัยอุทธรณ์ของผู้ว่าราชการจังหวัดที่ยกอุทธรณ์ของผู้ฟ้องคดีด้วยนะครับ โดยให้มีผลย้อนหลังไปถึงวันที่มีการออกคำสั่งและคำวินิจฉัยอุทธรณ์ดังกล่าวครับ คดีนี้ก็เป็นไปตามคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่าง สองแปดสี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับคุณณัฐพัฒน์
ค่ะ แล้วจากเรื่องนี้นี่มีอะไรอยากฝากไว้เป็นข้อสังเกตไหมคะ
ครับคดีนี้พฤติการการใช้ชีวิตของผู้สมัครรับเลือกผู้ใหญ่บ้านค่อนข้างชัดเจนนะครับที่พอจะถือได้ว่าเขายังคงมีภูมิลำเนาหรือถิ่นที่อยู่เป็นประจำอยู่ในหมู่บ้านที่ลงสมัคร เพราะมีสิ่งบ่งชี้อยู่หลายประการตามที่เราได้คุยกันไปแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เลยอยากให้ลองเปรียบเทียบกับอีกคดีหนึ่งครับก็คือคำพิพากษาศาลปกครองสูงสุดที่ออ่างรอเรือ หนึ่งสามหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก คดีนี้เนี่ยแม้จะรับฟังได้ว่าผู้สมัครรับเลือกผู้ใหญ่บ้านเดินทางไปมาระหว่างบ้านทั้งสองหลัง ซึ่งอยู่คนละหมู่บ้านคนละหมู่บ้านกันนะครับ แต่เขาใช้ชีวิตกินอยู่หลับนอนส่วนใหญ่อยู่กับครอบครัวซึ่งมีชื่ออยู่ในหมู่บ้านอื่นครับ ฉะนั้นการที่ผู้สมัครรับเลือกคนเดียวย้ายชื่อตัวเองมาอยู่บ้านญาติในหมู่บ้านที่จะลงสมัครเนี่ยนะครับ แม้จะเกินกว่าสองปีแล้วก็ตามแต่ศาลก็เห็นว่า เป็นไปในลักษณะเพื่อให้ตัวเองมีคุณสมบัติที่จะสมัครรับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านได้เท่านั้นครับ ไม่ได้ตั้งใจที่จะมาอยู่จริง จึงไม่ถือว่าเป็นผู้มีภูมิลำเนาหรือมีถิ่นที่อยู่เป็นประจำในหมู่บ้านที่ตนได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้าน และย่อมถือเป็นผู้ขาดคุณสมบัติการเป็นผู้ใหญ่บ้านครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูพฤติการเป็นกรณีกรณีไปนะครับซึ่งกฎหมายก็สมเหตุสมผลแล้วแหละ เพราะการที่จะเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านไหนก็ควรต้องอาศัยจริงอยู่ในหมู่บ้านนั้นนะครับ ถือเป็นตำแหน่งที่ต้องสอดส่องดูแลในพื้นที่อย่างใกล้ชิดทั่วถึง และลูกบ้านต้องสามารถติดต่อเข้าถึงได้โดยง่ายจริงไหมครับ ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับคุณนภัส
ค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ดร.ภัคเดช คมสัน วิทยากรจากสำนักงานศาลปกครองค่ะ ให้เกียรติมาพูดคุยกันนะคะ และเราจะกลับมาพบกับ สามสิบ นาทีคดีปกครองได้ทุกๆวันอังคาร สามทุ่มถึง สามทุ่มครึ่ง และทาง Facebook Fanpage และ YouTube Channel ของสำนักงานศาลปกครอง ออนแอร์ไปพร้อมกันนะคะ และถ้าท่านมีข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับคดีปกครอง สามารถถามสายด่วนศาลปกครอง หนึ่งสามห้าห้า ได้ค่ะ และวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะ ดร.ภัคเดช คมสัน และโฟนนันประภัสเฉลิมสินเฮรัน เราสองคนต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สิ่งที่เราทุกคนล้วนภูมิใจ แต่ละคนเหมือนดังใบไม้แค่ใบหนึ่ง ใบเล็กๆซึ่งไม่มีค่าใด ลมเบาๆโบกมาย่อมลอยตามลมไป ปลิดปลิวไปทางใด สุดแต่ความเป็นจริง แต่ใบไม้ทุกใบเมื่อรวมกัน ด้วยพลังนับพันผูกกันด้วยการกิ่ง กลายเป็นเหมือนร่มเงาให้พึ่งพิง ลมแรงแดดแรงรังแก จะคอยดูแลทุกสิ่ง ติดตามความเป็นจริง ให้กับคนทั้งหลายเหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรมด้วยหัวใจ ไม่มีใครต้องการให้ย่ำยี ไม่มีใครต้องการเจ็บช้ำและร้าวราน ที่ตรงนี้ที่เราต้องช่วยกัน มีคนหมื่นพันยังรอให้เราดูแลทุกวัน ด้วยมือเราเท่านั้น รวมฝ่าฟันกันไป เหมือนต้นไม้ใหญ่ ที่ไม่ยอมแพ้แดดฝนลมแรง ต้นใบกล้าแกร่ง รากยังแข็งแรงด้วยยุติธรรม ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำไปอย่างนั้น ให้คนพึ่งพา ไม่ว่าใหญ่น้อยต่ำสูงเพียงใด เรื่องราวมากมาย ที่ปิดบังไว้จะไม่ให้เรรวนและเลื่อมล้ำจะยืนข้างความเป็นธรรม ตลอดไป